สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมา เพิ่มฐานข้อมูลกันนะครับ จะมาเพิ่ม แก้ไข ตำแหน่ง เราจะมาเพิ่มแก้ไขฝ่าย เราจะมาเพิ่มแก้ไขแผนกกันนะครับ เราจะไปที่ตำแหน่งก่อน จะเห็นได้ว่ายังไม่มีอะไรเลย ก็ให้ไปที่เพิ่ม F3 เพิ่มนะครับ รหัส 01 จะเป็นผู้จัดการ F10 บันทึก รหัส 02 จะเป็น พนักงานขายนะครับ F10 บันทึกได้เลยนะครับ รหัสต่อไปคือ 03 จะเป็น บัญชี การเงินนะครับ กดปุ่ม F10 บันทึก เสร็จแล้วเรากดปุ่ม Escape ออกได้เลย Yes เสร็จแล้ว เราจะไปเพิ่มแก้ไขฝ่ายกันนะครับ ตรงนี้เป็นรหัส 00 ไม่ระบุให้ทิ้งไว้ให้ไปเพิ่ม รหัส 01 ชื่อก็จะเป็นขายนะครับ กดปุ่ม F10 บันทึก ต่อไปก็รหัส 02 จะเป็นบัญชีนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม F10 บันทึก Escape ออกไปเลย Escape ก็จะเห็นได้ว่ามีฝ่ายเพิ่มขึ้นมาคือเป็นแผนก เอาไปขออภัยครับ เป็นฝ่ายขายกับฝ่ายบัญชีนะครับ กดปุ่ม Escape ออก ไปที่เพิ่มแก้ไขแผนกนะครับ ไปที่เพิ่ม รหัสก็คือ 01 ขาย F10 บันทึก ขออภัยครับ ให้ใส่จุด enter อันนี้ก็จะเป็น ขายนะครับ กดเลือก เซฟ รหัส 02 ก็จะเป็นบัญชีนะครับ ฝ่ายให้ใส่ 02 เซฟได้เลยครับ Escape ออก Yes ก็จะเห็นว่าแผนกจะเพิ่มขึ้นมาอีก 2 แผนกนะครับ ก็ผม Escape ออก เป็นการเสร็จสิ้นการเพิ่มแก้ไขตำแหน่งฝ่ายแล้วก็แผนกนะครับ